เป็นรถบรรทุกไปเที่ยวดีกว่า
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ทะเล สยามชัยนะครับ วันนี้ วันนี้เรามาทำอะไรกับรถถัง วันนี้รถถังของเราจะมาบุก ทะเลมหาชัยโอ้ยข้างหน้ามีสัตว์เต็มไปหมดเลย ตายแล้วเราวิ่งไปดูหน่อยที่มันมีอะไรบ้าง อุ้ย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  ลงน้ำไปเลยไหม ตายแล้ว
ผมได้คำพูดแล้วเนี่ย ผมได้คำพูดน้าเลยเดี๋ยว ได้อย่างนี้
อ่าเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆควายเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยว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 ผมโทร วันนี้อยู่ไหนอยู่สองห้องเลย เข้าไปคุยกับคนนะ
โอ้โห ช้างม้าวัวควายมาเต็มเลยมาเล่นน้ำทะเลใช่ไหมเนี่ย ทะเลที่ไหนทะเล สยามชัยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ช้างม้าวัวควายมาเต็มเลย โอ้ยนี่เต็มหมดเลยลอยข้างบนรอลงน้ำแน่เลยเนี่ย ดูสิเพื่อนๆโอ้ตาย นี่เลยลุยเลย จัดได้ไหม ว้าวนี่มีมีทั้งช้างมีตัวเจ้าช้างตัวใหญ่ ช้างเอ้ยช้างอยู่นู่นช้างอยู่นู่นอันนี้ม้าลายสีขาวตัวนี้ ม้าสีเทา พวกเจ้ามาทำอะไรกัน เล่นน้ำเหรอมาเล่นน้ำใช่ไหม